ปฐมกาลบทที่สามสิบแปด ยูดาห์และทามา ครั้งนั้นยูดาห์ลงไปจากพวกพี่น้องไปอาศัยอยู่กับคนอดุลลามคนหนึ่ง ชื่อฮีรา ยูดาห์เห็นบุตรีคนหนึ่งของคนคานาอันที่นั่น บิดาของหญิงนั้นชื่อชูวา จึงแต่งงานกับหญิงนั้นและเข้าหานาง หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์มีบุตรชาย บิดาจึงตั้งชื่อว่าเอ หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์อีกมีบุตรชาย และนางให้ชื่อว่าโอนัน นางมีบุตรชายอีกคนหนึ่ง นางให้ชื่อว่าเชลา นางอยู่ที่เคซิบเมื่อนางมีเขา ยูดาห์ก็ได้หาหญิงคนหนึ่งชื่อทามาให้เป็นภรรยาของเอ บุตรหัวปีของเขา เอ บุตรหัวปีของยูดาห์เป็นคนชั่วในสายพระเนตรของพระยาเว พระยาเวจึงทรงประหารเขาเสีย ยูดาห์จึงบอกโอนันว่า จงเข้าหาภรรยาพี่ชายของเจ้าเถิด และทำหน้าที่ของน้องสามี เพื่อจะได้สืบเชื้อสายของพี่ชายไว้ โอนันรู้ว่าเชื้อสายนั้นจะไม่ได้นับเป็นของเขาเมื่อเขาเข้าหาภรรยาของพี่ชายจึงทำให้น้ำกามตกดินเสียเพราะเกรงว่าจะมีเชื้อสายให้แก่พี่ชาย ในสายพระเนตรพระยาเว สิ่งที่โอนันทำนั้นชั่วร้าย พระองค์จึงทรงประหารชีวิตเขาเช่นกัน ยูดาห์จึงบอกทามาบุตรสะใภ้ว่า กลับไปอยู่อย่างหญิงม่ายที่บ้านบิดาของเจ้า จนกว่าเชลาบุตรของเราจะโต เพราะยูดาห์คิดว่าเขาจะตายเสียเหมือนพี่ชายทั้งสองคน ทามาจึงไปอาศัยอยู่กับบิดาของนาง อยู่มานานหลังจากนั้น ภรรยาของยูดาห์ผู้เป็นบุตรีของชูวาก็ตาย เมื่อยูดาห์คลายความเศร้า จึงขึ้นไปหาคนตัดขนแกะของเขาที่บ้านทิมนา กับเพื่อนชื่อฮิราเป็นคนอดุลลาม มีคนบอกทามาว่า นี่แน่ พ่อสามีของเจ้าขึ้นไปบ้านทิมนาจะตัดขนแกะ นางจึงผลัดเสื้อสำหรับหญิงม่ายออกเอาผ้าคลุมหน้าและห่มตัวเอง แล้วนั่งอยู่ที่ทางเข้าบ้านเอนาอิม ริมทางที่จะไปบ้านทิมนา เพราะนางเห็นว่าเชลาโตขึ้นแล้ว แต่นางยังไม่ได้ถูกยกให้เป็นภรรยาของเขา เมื่อยูดาห์เห็นนางก็คิดว่าเป็นหญิงโสเภณี เพราะนางได้เอาผ้าคลุมหน้าไว้ ยูดาห์จึงเข้าไปพูดกับหญิงริมทางนั้นว่า มาเถอะให้เราเข้านอนด้วยเพราะไม่ทราบว่านางเป็นบุตรสะใภ้ของเขานางจึงว่า ท่านจะให้อะไรสำหรับการที่จะเข้าหาฉัน ยูดาห์ตอบว่า เราจะส่งลูกแพะจากฝูงมาให้เจ้าตัวหนึ่ง นางก็ถามว่า ท่านจะให้ของมัดจำไว้ก่อนจนกว่าจะส่งลูกแพะนั้นมาได้ไหม ยูดาห์ถามว่า เจ้าจะเอาอะไรเป็นของมัดจำ นางจึงตอบว่า จะขอแหวนตรากับเชือก และไม้เท้าที่มือท่านด้วย ยูดาห์ก็ให้และเข้าหานาง นางก็ตั้งครรภ์กับเขา นางจึงลุกขึ้นไปและเอาผ้าคลุมหน้าออกใส่เสื้อผ้าสำหรับหญิงม่ายอีก ฝ่ายยูดาห์ฝากลูกแพะมากับเพื่อนคนอัดดุลาม เพื่อให้เอาของมัดจำจากมือหญิงนั้น แต่เขาหานางไม่พบ เขาจึงถามคนที่อยู่ที่นั่นว่า หญิงโสเภณีที่อยู่เอนาอิมริมทางนี้ไปไหน พวกเขาตอบว่า ไม่มีหญิงโสเภณีที่นี่ เพื่อนก็กลับไปบอกยูดาห์ว่า ฉันหาไม่พบ ทั้งชาวตำบลนั้นก็ว่า ที่นี่ไม่มีหญิงโสเภณี ยูดาห์จึงว่า ให้หญิงนั้นเก็บของนั้นไว้ มิฉะนั้นคนจะหัวเราะเยาะเรา ฉันฝากลูกแพะตัวนี้ไปให้ แต่ท่านก็หาหญิงนั้นไม่พบ อยู่มาอีกสามเดือน มีคนมาบอกยูดาห์ว่า ทามาบุตรสะใภ้ของท่านล่วงประเวณี ยิ่งกว่านั้นอีก นางมีครรภ์เพราะการล่วงประเวณีแล้ว ยูดาห์จึงสั่งว่าพานางออกมานี่ เผานางเสีย เมื่อนางถูกนำตัวออกมา นางก็ส่งคนไปหาพ่อสามีบอกว่า ข้าพเจ้ามีครรภ์กับคนที่เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ และนางว่าขอท่านพิจารณาดูแหวนตรา เชือกและไม้เท้าเหล่านี้ว่าเป็นของใคร ยูดาห์จำได้จึงว่า หญิงคนนี้ชอบธรรมยิ่งกว่าเรา เพราะว่าเราไม่ได้ยกนางให้แก่เชลาบุตรของเรา ฝ่ายยูดาห์ก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับนางต่อไปอีก อยู่มาเมื่อถึงกำหนดคลอดบุตร ก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ ขณะจะคลอดนั้น บุตรคนหนึ่งยื่นมือออกมาก่อน นางผดุงครรภ์จึงเอาด้ายแดงผูกไว้ที่มือและกล่าวว่า คนนี้คลอดก่อน เมื่อบุตรนั้นหดมือเข้าไป นี่แน่ น้องอีกคนหนึ่งก็คลอดออกมาก่อน นางผดุงครรภ์จึงร้องว่า อะไรกัน แหวกออกมาได้จริงๆ จึงให้ชื่อบุตรนั้นว่าเปเรศ ภายหลังบุตรที่มีด้ายแดงผูกมือนั้นก็คลอด จึงให้ชื่อว่าเสรา